เต้ยจรินทร์พรเผยความในใจหลังมาตาลดากำลังจะอวสานเรียกได้ว่าเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเลยค่ะสำหรับละครฟีลกู๊ดแห่งปีอย่างมาตาลดาทางช่อง 3 นำแสดงโดยเจมส์จิรายุ เต้ยจรินทร์พร ริววชิรวิทย์ อแมนดาชลิสาออบดัม และชายชาตโยดม เพราะเหลืออีกแค่ 2 ตอนก็จะอวสานแล้ว งานนี้เต้ยจรินทร์พรที่ได้รับบทสำคัญอย่างมาตาลดา ก็ได้ออกมาเผยความในใจในแคปชั่นว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมาตาลดา หรือเรียกสั้นๆว่ามาตาก็ได้ เหมือนเราเพิ่งได้รู้จักกันเองเนอะ แต่พรุ่งนี้ละครก็จบแล้ว เต้ยดีใจมากๆนะ ที่มาตาได้ให้ความสุข และฮิวใจให้ใครหลายๆคนได้ มัน complete ชีวิตการเป็นนักแสดงของเต้ยมากจริงๆ คืนนี้เจอกันนะคะ 2 ตอนสุดท้ายแล้ว จานเต้ยคือมาตา เต้ยคนเดียวเท่านั้นเลย รักมาตาและรักเต้ยมากๆ น้องเต้ย พี่มีอะไรจะสารภาพ พี่ไม่เคยดูผลงานเต้ยสักเท่าไหร่เลยนะคะ เคยไปถ่ายรูปกับเต้ยมา แต่เป็นงานกับรุจสุภรุตตอนนั้นเมื่อนานมาแล้ว พี่ก็เฉยๆนะ น้องเต้ยรู้ไหม พอพี่ได้ดูมาตาลดา แต่เป็นเพราะเจมส์อันนี้คือสารภาพครั้งที่2พี่โดนน้องเต้ยตกเลยจ้า เต้ยน่ารักมากๆ เหมือนเป็นมาตาเลย แสดงได้ดีมาก สดใส ประหนึ่งว่าฉันอยากได้ลูกสาวแบบนี้เลย รู้ไหมว่าตอนนี้พี่รักเต้ยมากขึ้นมามากๆเลยนะคะ #รักเจ้ามาเต้ย จากที่ห่างจากการดูละครไทยมานาน มาตาลดาทำให้กลับมาดูอีกครั้ง เต้ยเล่นน่ารักมากๆนะคะ ต้องขอบคุณคนเขียนบท ผู้กำกับทีมงานและนักแสดงค่ะ น่ารักที่สุด ฮิวใจที่สุด งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างมากมาย เพราะเต้ยเป็นมาตาลดาได้สมบูรณ์แบบมาก จนหลายคนบอกเลยว่าเต้ยคือมาตา และมาตาก็คือเต้ยจริงๆ เอาเป็นว่ายังไงก็มารอติดตาม2ตอนสุดท้ายไปด้วยกันนะคะ แม้ว่าจะใจหายแต่เชื่อว่าต้องเป็นตอนจบที่ช่วยฮิวใจ และทำให้หลายคนยิ้มได้แน่นอน